สนับสนุนโดยสยามดนตรียามาฮ่า ครีมกันแดดซันดูด
ไปพบกับโชว์ต่อไปเลยนะครับเป็นนักไวโอลินน้อยวัยห้าขวบเท่านั้นน้องอายะ
ตาโตแก้มป่องสุดน่ารักนักสีไวโอลินน้องอายะครับผม
นวล แสงนวลผ่องงามตา แสงจันทรา ส่องเรือนฟ้าฟ้า ไกล งาม แสงงามผ่องอำไพ ยอมดวงใจ ให้คงคลั่งไคล้ เดือน ชมแล้วชมเล่า เฝ้าชะแง แลดู เพลินพิเพลินอยู่ไม่รู้ลืมเลือน Love by this magic beam, my fond dreams have all come true. You have come, now I have you.
เอาปรบมือให้หน่อยปรบมือให้หน่อยปรบมือหน่อย
ดี
อะไรดี
ครูครู
ดูน้อง
ขอบคุณมากครับคุณครูครับขอบคุณครับมาตรงนี้เลยค่ะมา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  ห้าขวบแล้วเหรอคะ
ค่ะ
ถามลุงเปิ้ลดีกว่าลุงเปิ้ลฟังออกไหมว่าเมื่อกี้ร้องสองภาษา
เมื่อกี้เป็นเพลงพระราชนิพนธ์
โอ้มานิ่ม
ซึ่งเรียกว่าหาคนร้องได้แบบนี้ยากมาก
ทำไมครับ
แล้วคีย์เสียงสังเกตไหมคีย์เขานี่มันจะเป็นเสียงเด็กก็จริงนะแต่คีย์เขานี่จะตรงแล้วก็ชัดมาก โอ้โหอันนี้ที่พรสวรรค์จริงๆเลยเนี่ย
ครับ เก่งไหม
เก่ง
เป็นไง
โอ้อาร์ตนี่ดูนี่ลำพึงลำพัน
ถึง
น่ารักอย่างงู้นอย่างนี้
อ๋อหมายถึงน้อง
หมายถึงครูนั่นแหละ
ไม่เดี๋ยวเอาจริงนะ
อ่ะ
คือเห็นแล้วแบบนึกย้อนไปสมัยเด็กๆอ่ะ
ครับ
ว่าแบบเวลาเราเล่นอะไรบนเวทีแล้วพ่อแม่นั่งดูอยู่อย่างเงี้ย
อ่า
เราไม่รู้สึกอะไรหรอกก็เล่นๆให้มันจบๆไป
เดี๋ยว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  อาร์ตเคยเป็นเด็กด้วยเหรอ
คนด้วยพี่ไม่โตมาก็ตัวเท่านี้ไม่ใช่
ไม่
อ๋อเหรอ
ใช่พี่
พ่อคุณแม่ครับทำไมน้องถึงชอบเพลงอย่างนี้ครับผม
ปกติเขาชอบร้องเพลงอยู่แล้วครับผม
อ๋อ
ที่ชอบร้องนี่คือคุณพ่อพาน้องไปเที่ยวคาราโอเกะบ่อยๆ
ไม่ไม่
เอาละครับคุณผู้ชมผมว่าไปตัดสินกันเลยดีกว่า ครับมาดูกันนะครับสำหรับน้องอายะกับเพลงแสงเดือนเมื่อกี้ว่าครูซ่าจะให้ผ่านหรือไม่ผ่านเข้ารอบต่อไปครับ
ลีลาการขับร้องเพลงและสีไวโอลินที่กินใจของน้องอายะบวกกับความน่ารักสดใสของคุณครูเอ้ยไม่ใช่ของน้องเขาจะชนะใจครูซ่าหรือเปล่านะแล้วก็น้องอายะว่าที่ซุปตาฟันน้ำนมคนต่อไป
เอาละครับและยังมีไวโอลินอีกหนึ่งคนพบกับน้องลิง
อีกหนึ่งความสามารถที่ได้ถึงสองสไตล์ทั้งเพลงไทยและสากลที่ทำทุกคนอ้าปากค้างทั้งเวทีกับชื่อนี้น้องลิงครับ สดใสไพเราะฟรุ้งฟริ้งจริงๆเลยครับ
สุดยอดสุดยอดไม่ต้องตัดสินแล้วเข้ารอบไปเลย ทำไมอ่ะไม่ให้เหรอ
น้อง
โอ้ก็ชอบเป็นการส่วนตัวมานี่
ไม่มีที่ติเลย
ไม่มีที่ติหมายถึงน้อง
หมายถึงครู
ทำไมถึงอยากเล่นไวโอลินคะ
เหมือนดาราในทีวีค่ะ
เหมือนดาราในทีวีเพลงแรกชื่ออะไรครับ
แคนนอนชื่อเพลงแคนนอนน่ะ ผมปลิวมาเลยผมปลิวมาเลย โอ้โหแล้วยิ่งเพลงที่สองนะมีชื่อเพลงไทยมีชื่อว่าเพลงอะไรนะครับเพลงอะไร
ค้างคาวกินกล้วย
นี่เห็นไหมเห็นไหม
รู้จักด้วยเหรอ
นี่รู้จัก
อ่ะสมมุติว่าน้องๆที่ชมรายการเราอยู่อยากหัดเล่นไวโอลินให้เก่งเหมือนน้องลิงต้องทำยังไงคะ
ซ้อมบ่อยๆค่ะ
ซ้อมวันละกี่ชั่วโมงครับคุณพ่อคุณแม่
ก็ประมาณชั่วโมงหนึ่งครับ
ชั่วโมงหนึ่งต่อวันเองเหรอครับสามารถเก่งได้ขนาดนี้
ครับผม
น้องๆหนูๆที่ชมรายการเราอยู่ตอนนี้ถ้าเกิดเคยซ้อมแล้วไม่เป็นผลสำเร็จ อย่าท้อนะครับอย่างที่คุณพ่อบอกซ้อมวันละเพียงแค่ชั่วโมงเดียวสามารถเก่งได้เหมือนน้องลิงจริงๆนะอยู่ที่การซ้อมใช่ไหมคะ
ค่ะ
เก่งขนาดนี้เราไปตัดสินกันเลย แต่ก่อนอื่นนะฮะต้องถาม ดี เจ อาร์ต ดี เจ เผือกก่อนครับขอโทษที่ต้องรบกวน
ครับผม
ถามเลยครับว่าระหว่างที่เราจะตัดสินให้น้องลิงจะให้คุณครูไปหรือนั่งอยู่ตรงนี้ครับ
โอ้โหอาร์ตตอบ
ครูฮะเชิญฮะครู
อ่าคุณครูเชิญครับผม นี่นี่พลาดตลอดชอบ
นั่นแหละครับ
พี่เผือกนั่งคู่กับคุณครูเหมือนถ่ายพรีเวดดิ้งเลยนะครับ
เอาเมียดุด้วย
พอเปลี่ยนเป็นคุณอาร์ตนั่งคู่คุณครูดูเหมือนศาลตายายเลยครับผม
ได้อยู่
เรามาดูกันนะครับว่าความน่ารักความสดใสและความสามารถเยอะแยะมากมายของน้องลิง ครูซ่าจะเลือกให้น้องลิงผ่านหรือไม่ผ่าน
ลีลาสีไวโอลินอันกินใจในผลงานเพลง The Bat Eat Banana ที่แปลว่าค้างคาวกินกล้วยจะโดนใจครูซ่าหรือไม่นะน้องลิงจะได้เป็นว่าที่ซุปตาฟันน้ำนมหรือไม่แล้วก็ น้องลิงว่าที่ซุปตาฟันน้ำนมคนต่อไปสวมมงกุฎให้คุณครูไอ้ไม่ใช่สวมให้น้องลิงสิครับพี่อาร์ตมา
ระวังนะ
ช่วงหน้าเป็นช่วงขายหน้าเอ้ยขายความสามารถของสองดีเจของเรารอชมกันให้ดีนะครับ